โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผมนายปริศสัญญาอยู่เกมที่ชื่อว่า Starbound ผมก็ตอนนี้อยู่กับ quest ที่มีชื่อว่า Miniknog Stronghold นะผมหรือ Apex Artifact นั่นเองนะผม ประมาณนั้นฮะ หรือว่าอ่านว่า APEC กันแน่วะแล้วแต่ช่างมันเถอะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันในกันเฮ้ย quest ขึ้น quest ขึ้น หลายคนอาจจะงง เดี๋ยวนะนี่พี่เล่นตัวอะไรอ๋อเล่นตัวธรรมดาครับแต่แค่ใส่ costume ไปเฉยโอเคไปครับเวลาไปก็นี่ครับผมคุยกับเฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนจะไปอย่าลืมเคลียร์ของในตัวให้ว่างก่อนนะผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แป๊บนึง โอเคพร้อมลุย กดที่ตรงนี้นะผมแล้วก็กดคำว่า mission นะผมหาคำว่า The Miniknog Stronghold กด deploy โอเคแล้วก็จะถูกวาร์ปมาสู่โอ้โห นี่เสียงไลน์เข้าเหรอนี่ คือปิดก่อน รอสักครู่หนึ่ง โอเค โห ทำไมมันแลดูอลังการจังวะเนี่ย เฮ้ยอะไร ของให้เก็บด้วย Bio Sample เก็บหมดอะ มีผลไม้ให้เก็บด้วยครับถือว่าแหลม อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมกัน มีการต่อสู้กันอยู่ข้างนอกนะผม โอ๊ยอ้าวแล้วกูโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน เขาเปิดให้เราลงไปนะผม โอเค สู้กับอะไรกันอะ ยิงอะไรกัน อ้าว อ๋อเขียวนี่คือเหมือนเปิดให้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง Do not enter เอ้าสู้เหรอเฮ้ยนึกว่าจะไม่ทำอะไรเรา ตรงนี้มีอะไร มีของครับผมมาระบบสายตา ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ลองสำรวจดิสำรวจ มันไม่ทางขึ้นเฉยๆอะไม่น่ามีอะไรมั้ง อึ๊บ แม่งคือท่อน้ำดีเนี่ยคือเหมือนลงมาในท่อน้ำอะตอนนี้ อ้าว เปิดน้ำไหลอีกต่างหากเอาเข้าไป เปิด เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะ มีของ เสร็จฉัน อึ๊บ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรอ้าวนี่ใครเนี่ย โอเคเปิดตรงนี้อ้าวล่วง ตรงนี้ตัน โอ้ยฟาดไม่เข้าวะ ผมต้องใช้กระสุนไฟหน่อยมั้งกระสุนไฟฟ้าน่าจะ work เฮ้ยตรงนี้ด้านล่างไปได้ไปด้านล่างก่อน ไม่พลาดไม่พลาด ทีเดียวจบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อนกระสุนไฟอยู่ไหนวะ ไม่ใช่กระสุนธรรมดา โหมันเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ไม่ต้องใช้ปืนแล้วครับใช้ปืนแล้วแม่งช้า อันนี้เปิดด้านบนแล้วไงต่อ หืม อะไรวะ ตอนนี้เปิดไม่ได้วะเนี่ยไปไงอ่ะ อ้าว ประดุดดังตัน อ๋อลงมาเปิดก่อน โอเคอ้าว ทีนี้มั่วใหญ่เลยอ้าว นั่นก็ตันนี่ก็ตัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นะ ตรงนู้นมีของครับไม่ได้ไม่ได้บอกเลยไม่พลาด มีของหรือว่าไม่มีวะ ฮึบ ตรงนี้มีอะไรไหมตู้กับข้าว แลดูเหมือนไม่มีอะไรอ้าวหายแล้วเปิดอะไรวะเนี่ย ประตูล็อกสองชั้น อ้าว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  อันนี้เปิดอะไรวะ อ๋อเปิดประตูนี้ แสดงว่าด้านล่างต้องมีของดิ สรุปด้านล่างหรือด้านบนมีของกันแน่วะ ไปดูเดี๋ยวรู้เอง ตรงนี้มีอะไรอ่ะโอ้โหมันเป็นแหล่งพลังงานบอกอยู่เลย ปึ๊บอ่ะข้างล่างมีของครับ จบ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเติมเลือดนิดนึงกันไม่พร้อมเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่ ตอนนี้ยาเราหมดแล้วไงเลยใช้ยาธรรมดาแทน เอ้ย มีอะไรตรงนี้ไหมเนี่ย ตู้คนนี้แหละเอ้ยเอ้ย Danger ตรงนี้ก็ติดตรงนั้นก็ติดติดทุกจุดเลยว่ะ เอ้ยลิง อ๋อนี่เป็นพวกลิงนี่แล้ว พวกลิงถูกทดลองแล้ว เปิดประตูชึบชึบชึบ ลิงธรรมดาครับผมไม่น่ากลัวอะไร ด้านล่างมีอะไรไหม โล่ง เอ้ากระจกนี่ว่ะ แลดูเหมือนจะตันเลยว่ะ อ๋อเปิดแล้วนี่ว่ะ อ้าว ทีนี้เจ๊งเลย เฮ้ยตรงนั้นมีของไม่ได้ โอ้ปิดแล้ว เอ้ยหรือไม่ปิดวะ โธ่ตรงนั้นมีของอ่ะลืมเข้าไปเอา เฟลเลย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรวะ เปิดก็เปิดไม่ได้ หรือให้สู้ใช่ไหมเนี่ยบังคับสู้หรือไง ฮึบ พร้อม ทำไมมันยิงไม่ได้วะอย่างกับ energy หมด สวย อึบฮึบ เอ้ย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  กี่ตัวเนี่ย ต้องกี่ตัวไหนพูด อ่ะโอเคหมด จุด save ครับผมโอเค อะไรเนี่ย อ๋อนี่คน อันนี้คืออะไรสามารถกลับได้ใช่หรือไม่มีอะไรให้เก็บไหม อะไรวะโหสากกลับมาต้องจะมีอะไรให้เก็บ ไม่มีเลยเลย สุดยอด อันนี้เปิดอะไรวะเนี่ย เปิดอะไรโอ้โห ไม่ค่อยเลย ฮึบ ปะ ไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ของที่หลัง อันนี้มีของให้วะ มีสลิมแพ็กมีอะไรให้ครับผม เหมือนเป็นของที่เอาไว้สู้กับบอสเลย ทำไมต้องให้ของขนาดนี้ด้วยวะ ถึงว่างวะละลุย โอ้โห โอ้เครียดเลย สู้ไงวะเนี่ยโอ้โห สู้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โอ้โห โอ้พี่ โอ้ ตายห่าแล้วกูโอ้ เออ ไอ้บอกว่านี่แตกอันเดียวโอ้โหแตกส่วนเดียวด้วยชิบหายแล้วกู โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้กูอยู่รอดก่อนแล้วกูงานนี้ โอ้โหโดนทุกเม็ด โอ้ย โอ้พี่ท่าน งั้นเอาเว้ยไปกินเลยแล้วกันนะ เออ ยกแผงไปเลย พลังงานหมด อร่อยโอ้ย โอ้ไม่พ้น ใช้เวทได้เหมือนกันนี่หว่า work อยู่เหมือนกัน200กว่าแรงนะเนี่ยทำเล่นไป โอ้ ยากนะเนี่ยถือว่ายากในหลายๆบอสหลายๆตัว โอ้โห โหเจ็บว่ะ ยิงโลหะพี่เหรอ สับกับฮิวครับผม อึ๊บ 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 เรียบร้อย <sighs> พอจบเนาะ ยากชิบเป๋งเลย โอ้ ได้ของด้วย ขอบคุณครับ ไหนมีอะไรให้เก็บไหม นิดโน สวัสดี ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ อ้าว ทางโล่งก็มาว่ะ จุดเกิดไอ้นี่นี่ว่ะ โอเคมีอะไรว่ามา Useful to you so to help thing จ้ะ จะให้อะไร ของ Key Recover ไอ้นี่ผมที่มันเป็นเอาไว้ใส่เนี่ยไว้ใส่ประตูของเราอะแหละ โอเค ถือว่าจบเนาะ มีอะไรให้มั้ยนอกอย่างอื่น ไม่มีอะไรให้หรอโอ้โหไม่แค่เนี้ย โอ้ของโคตรน้อยเลย เอากลับปะ จบปะ กลับไปยังอาร์คหนมส่งครับ รถ อยู่ไหนวะ ว้าน เอือค้าง โอเคส่ง quest เรียบร้อย ภารกิจต่อไปนะผม ก็หาของ Glitch Artifact นะผมก็ในดวงดาวที่เป็นดวงดาวของภูเขาไฟนะผมติดตามต่อ part หน้าผมนายปริเซตอยู่เกมที่ชื่อว่า Starbound ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือมีความรู้สึกมีสาระอะไรที่สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะผมแล้วก็สามารถ เขาไม่ได้ชมงานเพื่อพัฒนาของการตลอดไว้เจอใหม่แล้วเจอใหม่ครับผมบ๊ายบายโอเคครั้งหน้าเราไปต่อกันนะผม ครั้งนี้มีอัปเดตไหม นี่ไง คนใหม่เพิ่มเข้ามา มีอะไรขายบ้าง Healing Damage อ่ะเฮ้ย Boost your damage output เฮ้ยน่าสนใจว่ะเพิ่ม damage ราคา 15,000 โหดร้ายเหมือนกัน มีของขายครับถือว่าดีถือว่าดี ปีดขอบคุณครับ บ๊ายบาย